คุณหน้าจังเลยอ่ะคุณหน้าคุณตาพี่ปุ๊ใช่ไหม พี่ปุ๊ต้องขอบคุณมากเลยเพอพี่ปุ๊ว่าเป็นแฟนคลับแบบตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันพัทยาแล้วพี่ปุ๊ก็แบบมีส่ง message มาซึ่งหลายปีแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็คงหายคิดถึงออยแล้วล่ะคงไม่มีแพท message แล้ว แล้วแม่ละคอยกดไลค์ให้ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยคือยังขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณวันใหม่นะจะพี่เจ๊กเนี่ยขาประจำจำได้ละคุณท็อปเหมือนกลับมาบ้านยังไงไม่รู้เลยอ่ะพี่ปุ๊อ่ะพี่ปุ๊จำได้ แล้วก็น้องที่เป็นพิธีกรวันนั้นใช่ไหมอ่ะคนเดียวกันหรือเปล่า งานที่พัทยาที่หนูเป็นพิธีกรงานปาร์ตี้ใช่ไหม ใช่ไหมคุณออมอ๋อแล้วเราก็เคยประชุมร่วมกันด้วยใช่ไหมคุณออม จำได้เพราะว่าสวยมาก จำได้ <laughs> อ่ะ จำได้เพราะสวยมากแต่ชื่ออะไรนะคะ คุณแพรวโอเคคุณออมคุณแพรวพี่ปุ๊ คุณปั๊บคุณปั๊บคอยถ่ายรูปให้เมื่อนานมากแล้ว คุณปั๊บเอ๊ะผมคุณปั๊บเป็นอะไรวันนี้ ทุกทีจะหล่อกว่านี้ทุกทีจะหล่อกว่านี้หล่อได้อีกอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคุณปูไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวก่อนตอนเนี้ย พี่ๆแตกต่างจากเมื่อกี้จังเลยค่ะ เมื่อกี้นะอ้อยแบบตายละวันนี้อ้อยต้องสู้ชีวิตแล้วล่ะเพราะว่าทุกท่านนิ่งมากเลยอ่ะแบบเอ๊ะ อ้อยเคยเจอกลุ่มนี้หรือเปล่านะทำไมนิ่งขนาดนี้นะวันนี้จะอยู่รอดกันไปยังไง6 ชั่วโมงเนาะพี่ปุ๊เนาะโอเค